ถึงเจ็ดสิบเมตรครับ
ไม่ใช่พัน
ใจกลางถ้ำจะมีค้างคาวครับ
โอเค
ตอนนี้มีไหมครับ
ตรงนี้ไม่มี
นำเลยครับ
โอ้ตาตื่นเลย เหมือนจะลุก เหมือนเข้าคลินิกวันนั้นเลยอะ
จะไม่ได้เหรอที่ถ่ายที่
อ่าอะไร
โอ้ย
ใช่ทำดุกดิกเร็ว
ดูดิ ยังไง
กล้องอยู่ เอารถเอารถ
น้องอันนี้ต้นอะไรนะ
เออลูก
ต้นอะไรนะ
เอาอะไร
เอามันเหมือนที่เขาเหมือนไปทำไม่ได้ไงลูกคิดมาดิ
ไอ้บัววิ่ง ไอ้บัววิ่ง บัวไม่ตัดไม่รับผมวิ่ง
ปีละครั้งเหมือนลูกชกป่ะ
อันนี้มีลูกแล้วก็
คืออะไรนะ
อ๋อลูกอะไรนะ
เขาบอกตัวเองไงที่ว่ามันบีบมาบีบ
ลูกชก
มันมีเนื้อเหมือนลูกชิดเลยอะลูกเต๋า เต๋า
เต๋า
ที่บอกว่ามันเหมือนลูกชิดน่ะ
ถัดมามันก็
อันนี้ลูกชิดป่ะ
เป็นสาม
คล้ายๆกันครับ
แล้วแล้วมาทำลูกชิ้นไหม
แต่ไม่ใช่เหรอ
เม็ดใช่ป่ะ
ใช่ไหมคะ
มันคล้ายๆกันครับแต่ว่า
ไม่ใช่คนละลูกเอาเหรอ
อ๋อ
ไม่แล้วทำไม
ก็จะคล้ายเฉยๆเหมือนใกล้เคียง
อ่าไประวังอย่าเดิน
ก็หั่นมามันจะเป็นเม็ดๆออกมา
ที่เรา ต้นชิดใช่ไหม
สามเม็ด
ไม่รู้
สี่เม็ดสามเม็ด
อ่าไป
เรานึกว่าต้นตาวมันต้นเดียวกัน
ในลูกเดียว
จำไม่ได้
จำไม่ได้อย่าโดนด้วย
มันเป็นอะไรนะ
มันมียาง
มียางนะตอนนี้ต้องไปต้มต้องไป
ยางแต่ไม่ใช่พิษ
แล้วป่าตาดนี่คืออะไรอ่ะ
แล้วเนี่ยต้นตาดนี่แหละที่เขา
อ๋อเรียกว่าต้นตาดเหรอ
ที่นี่เรียกต้นตาด
มันคือต้นตาลไหม
ไม่ใช่
ต้นเต๋าเนี่ยเหรอ
บอกว่าภาคใต้เรียกว่าตาว
ไม่ตาดก็
เต๋า
เออนี่แต่คือตาด
แล้วแต่
ต้นตาด
อ๋อตาดหรือเต๋า
เออถ้าใต้เขาเรียกตาว
ยุง ไปดิต้องไปดู
อะไรอ่ะ ไม่คืออะไรอ่ะ
ก็คือหินย้อย หินย้อยก็คือหินปูนที่มันมีน้ำของหินปูนขาวครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ จนเกิดเป็นตะกอนจนแข็งตัวเป็นหินนะลูก อย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าหินย้อยอ่า
What are you watching?
หินย้อย
ไหน
แน่ตอนนี้เบอร์หนึ่ง
ลงไม่ถูกลูกเก่ง
แนะนำว่าถ่ายลงมา
ถ่ายลงมาไม่ได้หนูขึ้นได้อย่างเดียว
อ่าไปต่อ สถานีต่อไป ถ่ายรูปไหมชอบตรงไหนเก็บไว้เป็น อ่า memory ความทรงจำส่วนตัว
หนึ่งสอง
มันก็มีอะไรให้น่าศึกษาเห็นไหมลูกว่าธรรมชาติเนี่ย เออ โลกดูเลยเห็นปะ เนี่ยจริงๆแล้วถ้าศึกษาแล้วเนี่ย การเกิดตรงเนี้ยมันมหัศจรรย์มากรู้เปล่า ที่มันจะเกิดตรงนี้ได้อะ
บัวบัวกล้องออกไปก็ได้
รู้แล้วจ้ะ
ไปศึกษาต่อเองนะ
ได้
เฮ้ยอย่าเดินไปทางนั้นมากเลยจะหล่นแล้ว เฮ้ยอันนั้นก็น่ากลัวว่ะ
โอ้โห
ล่วงมาได้นะ
แม่ เดี๋ยวมาถ่ายให้ คนพบ
จินตนาการเนี่ย
คนพบคนดึกดำบรรพ์
โอ้โห กับหลัง ออกกันวันเนี้ยเฮ้ยสามรวม
ต้องเป็นปีๆนะ ต้องไปสามปีนะอย่างกับพระ อะไรอะที่ พระอะไรนะพระอืม พระอะไร
ตรงนี้เขาเอาพระ
อ่าขึ้นตรงนี้สวย
ฮะ มันได้แสงไอ้รอบตรงนี้เข้ามาสวยนะ
นี่ค่ะไดโนเสาร์ป่ะเนี่ย
เอาพี่บุ๊กก่อน
รอยเท้าไดโนเสาร์ป่ะ
บ้าช้าง
ไดโนเสาร์เหยียบลงไป
เออไม่ถ่ายแล้ว
อันเนี้ยนี่
เริ่มเบื่อฮะ
ดีไซน์
ช้างมา
นี่
อะอย่างเนี้ย
ช้าง
เท้าไดโนเสาร์
ช้างมากกว่า
ถ่ายรูปไปเลย
น้องมาเคยมาเลย
สองสาม
เราทำเอาถ่ายไว้
ไอ้โบ โอ้ยถ่ายรูปสีไหนก็ส่งมาเวลาในไลน์
ไปดีกว่า
โอ้ ได้ บอกว่าน้องออมเคยมาเดิน
นี่
เร็วมากอ่ะ
เป็นหลุมแบบนี้
หลานพอเลย
ตกจ้า
ดูความมัน
No
โอ้โห
เหมือนเหมือนเหมือนใบไม้ต้นไม้ปลอมเลยป่ะ
ไม่เหมือน
อะไรอ่ะ
เหมือนใบไม้ปลอม เหมือนใบไม้ปลอมนะ เหมือนไม่ใช่ของจริง
ต้องลอง
เหมือนไม่ใช่ของจริงแล้ว
ต้นใบใหญ่อะพวกนั้นเหมือนใบไม้ปลอม
ระวังฝุ่นนะ
อันนั้นเหรอ
โอ้ยฝุ่นลอยผ่านหน้า
แล้วลูกไป ไปแล้วลูก
เดินยกเท้านิดนึงจะได้ไม่มีฝุ่นเยอะ ปุ๊บเอ้ยแสงประมาณตอนนี้กำลัง
ใช่
พี เอ็ม สองจุดห้า คุณ
ทางลงข้างไหนครับ
เดี๋ยวลงทางเนี้ยขึ้นข้างบน
เมื่อกี้ยังไม่ได้เดินมาโถงนี้ใช่ไหม
ใช่มันนี้ก็สวย
หยุดพักยัง
มาแล้ว มาแล้ว
หยุดพักยัง
บ้านอื่นเขาสนุกบ้านนี้เอาหา ไหนบอกว่าสองคนนั้นไม่มีเงิน